อีกฮะตีสี่ เอฟ เอส ครับผมเข้าอู่เรือตีที่ห้า เอ ดี เอ ดี ลงฝั่งของเขตบีบมาตีที่หกครับผมฝั่งของ พี อาร์ เอ็น ลงฝั่งของอู่เรือแล้วตีเจ็ด อาร์ ดี อาร์ ดี ก็อยู่ฝั่งบริเวณขอบของอู่เรือครับโอ้โหอู่เรือเยอะมากแล้วตีที่แปด ดี เอ็ม เค ครับผมนะลงฝั่งของพีครับตีที่เก้ามะนาวมะนาวลงฝั่งของอู่เรืออู้แล้วอู่เรือกี่ตีวันนี้ เอ้ยอู่อู่เรือแม่งโคตรเดือดผมบอกเลยคุณดูแล้วตีที่สิบเอ็ดนะเป็นฝั่งของอีไคฮะลงหอหอดูดาวตีที่สองฮะ ฝั่งของเยาวชนลงฝั่งของโรงงานครับต้องไปดูฝั่งของอู่เรือล่ะครับโคตรเยอะโคตรตึงโคตรอันตรายแล้ว clan ไหนจะได้ first blood กันหรือเก็บ kill แรกของแบบนี้ไปฮะ แล้วนะหน้าพีไอครับผมมีคนแล้วตรงนี้ยังไงฮะแม็กเซเว่นตรงนี้เจ็บครับเจ็บเจ็บต้องติดฝั่งของไอ้วอแล้วตรงนี้ปาดหัวอาผู้สาวผู้สาวโดนคอหลังมาเลือดเหลือสี่สิบห้าแล้วเรียบร้อยเพื่อนลงดาวไปแล้วลงดาวไปสองเหลือสองฮะแล้วจะไหวไหมผมลืมคืนลืมคืนที่ออกไปด้านนอกไปห้อยแล้วไปโอ้โหไปต่อยไปต่อยไปต่อยใครแล้วเรียบร้อยเป็น first blood แรกจาก เอฟ เอส ครับผมนะเก็บ kill แรกของแผนที่นี้ไปได้แล้ว พี อาร์ เอ็น ตรงนี้น็อกดาวไปสองน็อกดาวไปสามเหลือผู้เล่นแค่คนเดียวครับผม จะออกได้หรือเปล่าจะแตกเป็นตี้แรกจบอันดับที่สิบเอ็ดไปเลยหรือเปล่าฮะ เอาแล้วครับผมนะฝั่งของ เอฟ เอส นะบางภูมิฮะเก็บไปเป็น double kill แล้วเก็บสองคนเดียวทำให้ได้ first blood ไปแล้วเป็นฝั่งของเพอร์เฟกแบ่ง kill ไปหนึ่ง kill แล้วเนี่ยไตเติ้ลคอร์ดครับไปได้มาหนึ่ง kill ฮะ จากตี้ไหนฮะตี้มะนาวหรือเปล่าครับผมนะฝั่งของ clan มะนาวหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เป็น clan ไหนครับเป็น clan ซี เอ็น เค เวีย ซี เอ็น เค ก็ตอนนี้โดนเก็บไปสองเก็บไปสามเอาเหลือผู้เล่นคนเดียวเจ้าแพทต้องบล็อกไอ้บอยก่อนเว้ยตอนนี้โดนชาร์จด้านหลังฮะได้จะรอดยากได้จะแตกตีแรกครับสำหรับ ซี เอ็น เค ผมว่ามีแตกตีแรกครับแล้วโดนเคาะหลังมาแล้วก็โดดโดดไหมโดดไปฮะรอดฮะขอโดดมาก่อน อุ้ยโดนไล่หลังมาด้วยฮะเจ้าแพทจะไหวหรือเปล่าฮะ กระบองกระบองจะช่วยชีวิตไหมฮะแล้วเหมือนจะออกได้แล้วฝั่งของยักษ์ฝั่งของยักษ์ครับผมนะเข้ามาแจมเป็นมือที่สามนะนี่ฮะได้ไปสอง kill ฮะจากหญิงสองแล้วก็ฝั่งของโอมซีเอ็กฮะอุ้ยแล้วนี้ อาร์ พี จี ใส่ตัวเองคมๆแล้วเรียบร้อย ซี เอ็น เค หมดตี้แตกตี้แรกจบอันดับที่สิบไปเป็นตี้แรกฮะ เกมนี้มีทั้งหมดสิบ clan มาไม่ทันสอง clan นะไม่มีความรับผิดชอบฮะแล้วตีที่เก้าครับผมนะเรียบร้อยหมดตี้ฮะสำหรับ clan มะนาวหมดตี้ตามๆมันไปจบอันดับที่เก้าไปเป็นตี้ที่สองฮะแล้วยังไงบ้านแอลฮะหนึ่งเม็ดสองเม็ดเข้าหัวให้เม็ดเดียวพอ ให้เม็ดเดียวพอครับผมนะโอ้โหแล้ว clan ยักษ์มาตึงจัดนะ ขอบคุณห้าร้อยดาวจากน้องฟ้าด้วยเป็นที่ปรึกษาผมเลยนะคนดูฝากกดไลค์ให้เมนห้าร้อยดาวค่าน้ำคน stream หน่อยนะขอบคุณมากครับผมตอนนี้เหลือสามสิบสองคนนะวงแรกของเรานะบีบมาด้านซ้ายของแผนที่เลยฮะโอ้โห แค่วงแรกเท่านั้นเองฮะแล้ว เอฟ เอส ครับได้ไปหก kill หก elim นะ แล้วนี้ขาเก้าแปดนะไปยืนลงโอ้โหแล้วไปยืนเล็งโล่งๆอย่างเงี้ยไตเติ้ลก่อนแล้วโดนฝั่งของ clan ยักษ์เก็บ kill ไปแล้วเหลือแค่สองคนสุดท้ายฮะแต่ได้ไปหกเอาแล้วบางภูมิก็โดนเหมือนกันนะยิงเป้าเหมือนจะมียิงเป้าเหมือนจะมีครับผมนะเพอร์เฟกเพอร์เฟกต้องมาดีแล้วฮะ เพอร์เฟกน่าจะออกได้บางภูมินี่น่าจะออกยากอยู่ฮะ มาดูฝั่งของ เอ ดี นะ เอ ดี ยังไม่มี kill ฮะ F แล้วก็ฝั่ง พี อาร์ เอ็น ออกมาได้นะอีสานตอนนี้ก็ฟาร์มมันชิวๆฮะยังศูนย์ kill กันอยู่ฮะ และตีที่แปด ดี เอ็ม เค ก็ยังศูนย์ kill กันอยู่นะตีที่แปด ดี เอ็ม เค ฮะแล้วก็ฝั่งของ อี ไอ ฮะก็ยังศูนย์ kill กันอยู่แล้วตีที่สิบสองฮะเยาวชนก็ยังศูนย์ kill กันอยู่ฮะ คือโซนด้านล่างน่ะ โซนด้านล่างนี่คือว่างเลย คืออยู่แต่โซนด้านบนกันหมดเลยนะอู่เรือบ้างแหละยิงเป้าบ้างแหละสู่สารบ้างแหละนะฝั่งของแคนยักษ์ก็ได้ไปสี่ kill เหมือนกันนะยังไงครับตาต้นเอาแล้วหญิงต่อลูกแล้วไปฮะเริ่มเป็นตาต้นนะคอยคบว่าอยู่เป็นฝั่งของใครครับเป็นฝั่งตัวเล็กตัวเล็กมาทอมสั่นคมๆแล้วเรียบร้อยบางคูมาออกไม่ได้จริงๆฮะทำให้ฝั่งของตีตีฮะฝั่งของเอฟเอ็นเหลือฝั่งของเพอร์เฟกคนเดียวฮะ เอาหน้าพี่จิมใหญ่ๆนะผมไม่เห็นหน้านะเออเอาแค่นี้พอแล้วไม่ต้องมาดูหน้าพี่หรอกดูการแข่งขันดีกว่าการแข่งขันสนุกกว่านะอีสานไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องแอบเอาท้ายวงนะจัดไปนะฮะสวัสดีน้องพรด้วยนะฮะสู้ๆทุกแขนขาฮะเชียร์แคนไหนคอมเมนต์ได้เลยฮะคน stream อ่านเมนทุกเมนครับแล้วเป็นฝั่งของตีที่เจ็ดนะที่คุมฝั่งของสุสานอาร์ดีอยู่ฮะเป็นฝั่งของอาร์ดีตรงนี้เป็นฝั่งของเนี่ยเซนจูฮะเก็บไปเป็น triple kill เก็บสามครับ เวอร์ มาที่หลังดังหัวผมนะได้ไปสี่ kill เหมือนกันนะ แล้วเอฟเอ็นก็ผมนะมาชุบฝั่งของเปอร์เฟกเปอร์เฟกตรงนี้เล่นกับใครอยู่ไม่รู้อะแล้วเขาโดดกันมาสองคนด้านหน้าด้านหลังแล้วน้องดาวไปหนึ่งแล้วกลางโคโน่สวยแล้วจะเก็บสองโชว์ไหมแล้วม้วนโคโน่หลอกไปแล้วโดนสองยาวมาบางภูมิอยู่ไหนบางภูมิมาซ้อนเพื่อนบางภูมิมาแล้วครับผมบางภูมิพลาดคือหมดตี้พลาดคือหมดตี้ฮะแล้วไปตัดคมๆแล้วเรียบร้อยน็อกดาวได้ฮะ น่าจะมีเหรียญแหละฮะน่าจะมีเหรียญชุบเพื่อนแหละฮะแล้วปลาดุกดาได้เกิดครับบางภูมิตรงนี้เก็บไปเป็น double kill ครับผมนะเก็บไปสาม kill แล้วฮะ อาร์ ดีครับเป็นฝั่งของ อาร์ ดี นั่นเองครับที่โดดขึ้นไปฝั่งของหอดูดาวนะแล้วโดนเก็บไปสองฮะ พี อาร์ เอ็น ก็ผมนะชุบฝั่งของลืมกินมาได้ฮะ มาดูฝั่งของตี้นี่เป็น อี ไอครับเสียฝั่งโนโน่ไปฮะเหลือฝั่งของแซนโง่ที่ได้ไปหนึ่ง kill ครับผมแล้วฝั่งของเบสเบสเล่นอยู่แล้วไปเจอฝั่งของโทก้อนแล้วเดินด้านหลังมาต่อฝั่งเบสเหลือฟาวฟาวฟาววันนี้พยายามทำเอา kill ให้เพื่อนแล้วบอกให้วอลไปสวยฮะพยายามเอาเอแต่ล้างหัววุ้ยแล้วเมสแล้วที่เจ็ดเหมือนจะไม่มีเกาะเหมือนจะไม่มีเกาะครับผมแล้วนี่ฮะ เอ็ม พี สี่ศูนย์รูดไปฮะยังไม่โดนติดฝั่งของไอวอลแล้วเพื่อนเขามาเติมเพื่อนเขามาเติมแล้วเพื่อนออกไปห้อยแล้วผู้สาวผู้สาวโดดมาอย่างนี้ เอ็ม พี ศูนย์คมคมเรียบร้อยเจอสองสามมาล็อกดาวน์ไปเหลือแซดโง่คนเดียวฮะสำหรับอีไอฮะ ฝั่งของเยาวชนตอนนี้ขยับขึ้นมาฝั่งของพีคแล้วนะเยาวชนขยับขึ้นมาฝั่งของพีคแล้วยังศูนย์ kill อยู่ฮะ น่าจะไปเจอฝั่งอีสานแน่นอนนะอ้าวอีสานเป็นฝั่งของอีสานเก๊กซิมได้เป็นหนึ่ง kill ฮะอีสานนะอ้าวฝากฝากเชียร์แคนอีสานด้วยอ้าวด้านหลังเฮ้ยด้านหลังเขาชุบกันโหลด้านหลังเขาชุบกันพวกมึงไม่เห็นเหรอน้องน้อง น้องพวกมึงไม่เห็นเหรอน้องเขาชุบกันด้านหลังน้อง แสดงว่าแม่งไม่มีใครเห็น เขาชุบกันด้านหลังเฮ้ยเขาชุบวงอยู่เฮ้ยหลังสูอ่ะเห็นแล้วเจนนี่เห็นแล้ว ตาในมาก่อนเลยบาเลยเจาะรัวๆเจาะยับยับเจาะยับยับเจนนี่เจนนี่น่าจะอยู่หลังเสาน่าจะอยู่หลังเสาเพิ่งมารู้ตัวแล้วเก๊กทีมนี้อ้อมขวามาแล้วฮะ เชนนี่พยายามเจาะให้วอลด้วยสไนบาเลตคู่ฮะ แล้วเชนนี่อ้อมขวามาเอานี้เข้าหัวคมๆเข้าหัวคมๆเข้าหัวคมๆมาเราเป็นฝั่งของยักษ์ตรงนี้ฝั่งของแคนยักษ์ไปตัดฝั่งของ เอฟ เอส มาฮะ เหลือหนึ่งเม็ดพอหนึ่งเม็ดพอหกสิบหก damage นะฮะ เป็นการทักทายฮะเสียปลาดุกนาไปสำหรับ เอฟ เอส นะ เอ ดี ครับผมอ่าแล้ว พี อาร์ เอ็น ได้เกิดหมดตี้ฮะ อาร์ ดี ยังไม่ได้เกิดนะฮะ ดี เอ็ม เค ขยับขึ้นมาแล้วครับผมนะเข้ามาพีคเหมือนกันแล้วเรียบร้อยตีที่เอ็ดอีไข่หมดตีฮะจบอันดับที่สามไปฮะเฮ้ยไม่ใช่สิอันดับที่สิบเก้า แปดอันดับที่แปดไปนะฮะเป็นตีที่สามนั่นเองอ่า เยาวชนขยับเข้ามาเรื่อยๆฮะสำหรับเยาวชนนะยังไม่เจอใครฮะ พี อาร์ เอ็น ได้เกิดหมดนะฮะแล้ว เอฟ เอส Perfect ครับผมบางคูณตรงนี้ไปน้องดามมาได้หนึ่งฮะ โอ้ยแล้ว เอฟ เอส ตรงนี้ kill เยอะจัดนะฮะ ตรงนี้ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ละได้ไปทั้งหมดเจ็ด เก้า kill แล้วฮะ อีสานตัดมามาลาเต้ให้ตองยาวไปครับผมนะน้องดาวไปหนึ่งแล้วมายืนหลุดตรงนี้ครับผมนะเอา ดี เอ็ม เค ไปยืนหลุดนะแล้วอีสานเก็บไปสองฮะเก็บไปสามครับผมนะเหลือฝั่งของพ่อเบลนะ เป็นคนชุบโมเดลพ่อเบลของเราอะโอ้โหที่เป็นตัวห้อยของเรานะฮะดีฮะยังมีตัวห้อยไม่งั้นหมดตี้ฮะเราอีสานตรงนี้ได้ kill ไปสาม kill ชิวๆฮะเป็นลาเต้เก็บไปสอง kill แล้วเก๊กซิมเก็บไปหนึ่ง kill ครับ มาดูฝั่งของแคนยักษ์กันหน่อยเอาแล้วแคนยักษ์อะล่วงไปสามเหลือหญิงสอนคนเดียวหญิงสอนให้เม็ดเดียวแดงๆให้เม็ดเดียวแดงๆชุบเพื่อนหรอชุบเพื่อนหรอ เอามาชุบฝั่งของตัวเล็กได้ฮะเจอฝั่งของ เอฟ เอส ครับ เอฟ เอส เหลือคนเล็กคนเดียวฮะเหลือฝั่งของไตเติ้ลก่อนแล้วยาเหมือนจะไม่มีหรือเปล่า เลือดเหลือยี่สิบครับพันยาก่อนไหมฮะไตเติ้ลนะจะไปขึ้นเครื่องดีดครับแล้วฝั่งของแคนยักษ์เขาชุบได้หมดเลยครับฝั่งของยักษ์เขาชุบได้หมดเลยฮะแล้วออกได้หรือเปล่าไตเติ้ลไตเติ้ลออกได้ครับ โอ้ยเดือดจัดนะเกมแรกฮะเกมที่สองก็เป็นเกาะสวรรค์นะนี่คือเกมแรกนะเกมที่สองก็เกาะสวรรค์เหมือนกันนะแล้วฝั่งของซีนีนี่ก็หมดตีไปนะมะนาวก็หมดตีไปแล้วก็อีไอก็หมดตีไปแล้วนะฮะ ยี่สิบสี่คนครับผมนะคนดูไปดูวงที่สองกันหน่อย วงที่สองอยู่ที่สุสานหอดูดาวนะลงเก็บบีบมาแล้วก็คาตูอ่าวงที่สองของเรา ยี่สิบห้าคนครับ อุลตีที่เจ็ดอาร์ดีเขาเลือกที่จะแคมป์เลยครับ คือเขาแคมป์เลย แล้ววงก็อยู่กับเขาด้วยอ่าสำหรับอาร์ดีฮะ ไตเติ้ลมาชูฝั่งของบางภูมิมาได้ไหมฮะ อีสานลาเต้ไปเก็บ kill มาอีกหนึ่ง kill เป็นสาม kill แล้วลาเต้ของเรา หัวตีสองแขนยักษ์เอาจัดนะฮะแขนยักษ์เอาเยอะจัดนะสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสาม kill ครับ โอ้โหล่อไปสิบสาม kill แล้วแขนยักษ์ฮะ แค่หนูที่สิบเลยนะตึงนะไปสามด้วยนะ ไม่เป็นไรอะเกมที่สองยังมีอะแล้วก็คาถานารูโตะหนูต้องหนูต้องท่องคาถานารูโตะหนูที่หนึ่งแน่นอน นะผมไม่ได้ลงนะอยากไปลงเล่นสไนให้พี่แก้มนะครับผมนะ หวัดดีค่ะทำงานไม่มีเวลาดูพี่จิมเลยมาเหมยหวัดดีมาเหมยคนน่ารักด้วยหวัดดีน้องเหมยคนน่ารักด้วยสวัสดีครับน้องเหมย ไม่มีเวลาคุยไม่มีเวลาดูเลย นะว่างๆก็ทักแชทเออบอกน้องเหมยน้องเหมยพี่บอกให้น้องเหมยทักแชทหาพี่น้องยังไม่ทักหาพี่เลยทักเฟซมาหาพี่ด้วยฮะอ่ะมาดูกันนะผมนะหน้าตู้ตรงนี้ฮะเขาปิดไอวอลชุบครับแต่เข้าได้ครับเข้าได้ฮะแล้วตรงนี้เราเปิดมาตรงนี้ใบสั่นโถก้อนให้เม็ดเดียวครับจาก เอฟ เอส นะโดนเก็บไปไตเติ้ลก็โดนน็อกดาวน์ไปฮะเหลือเพอร์เฟกครับผมที่เพิ่งชุบมาได้ฮะบางภูมิก็ ก็ยังรอดอยู่ฮะชุบได้ฮะเมื่อกี้ยังชุบได้เข้าตู้ไปชุบได้ฮะ แล้วแคนยาวนี้ล่อไปทั้งหมดสิบสี่ kill ฮะ สวัสดีครับผมนะสวัสดีน้องหลิวนะแคลตี้เหรอแคลตี้ฮะ สิบสองทีมสิบสองแคนนะสิบสองทีมสิบสองแคนนะ แล้วแคนยาเขาเอาเยอะจัดครับแล้ว พี อาร์ เอ็น ไหลมาตรงคาตูเจอฝั่งของ เอฟ